สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่นีมาทักทายคือเก่า มาเว้าให้ฟังว่าตอนนี้อยู่ไส ตอนนี้แม่นีมาหาหมู่อยู่พัทยาพี่น้อง มาซอยงานเขานิดนึง เพราะว่าพี่หมู่เพิ่นอยู่ผู้เดียวก็เลยแวะมานี่ ยังบ่ทันได้ไป <laughs> ยังบ่ทันไปร้านเลย ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าแม่นีน่ะ ก็ไปหาหมอมารอบว่างหั้นเนาะพี่น้อง ไปเจาะเลือดเจาะหยังก็รอฟังผล ฟังผลออกมาแล้วก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็คือมีแต่ความดันคือเก่า แต่ว่าหมอก็บ่ทันได้แน่ใจ ไขมันเบาหวานเขาจะต้องเจาะอีก จะต้องนัดไปเจาะอีกพี่น้อง เพราะว่าความดันนี่มีอยู่แล้วพี่น้อง บ่ลดเลย บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังคือบ่ลด แต่น้ำตาลเนี่ยบ่มีพี่น้อง ปกติ 120 แต่ว่าไขมันอาจจะเกินนิดนึง เพิ่นก็ต้องให้มันลดควบคุมไขมัน เพราะว่าครั้งแรกเขาบ่จ่ายยาพี่น้อง เขาก็คิดว่าเฮาน่ะควบคุมได้ ทีนี้ก็เลยมาควบคุม แล้วเขาสิเจาะอีกทีหนึ่งก็เดือนกรกฎาพี่น้อง ทีนี้ก็เลยแวะมาหาหมู่จักนิดนึง หาเงินแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง แล้วเทิงดูแลเจ้าของพร้อม อยู่นี่ก็เทิงควบคุมอาหาร อยู่นี่จะควบคุมได้พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดงานมันบ่มีเวลาที่จะต้องไปนั่งกินหรือว่าอิหยังมากมาย พัทยามันเป็นงานขึ้นลงขึ้นลงเลยเด้พี่น้อง แต่บ่มีเวลา แต่ตรงนั้นเนี่ยดี แม่นีสิได้ควบคุมได้หรือลดได้พี่น้อง การก็จะได้เป็นแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แม่นีก็มาทักทาย อย่าลืมกันเนี่ยล่ะ มาเว้ามาเสวนาเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งนำเด้พี่น้อง เป็นจั่งใดมันคือได้พากันเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งบ่ แม่นีบ่ทันได้มีโอกาสได้ไปจักเทื่อพี่น้อง แล้วช่วงนี้ก็กำลังควบคุม แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาอัดคลิปสักเท่าไหร่พี่น้อง แต่แม่นีก็จะพยายามมาเว้ามาจาสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องไปให้การสนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาคือเก่า ผู้ใดเป็น FC เนาะพี่น้องเนาะ แม่นีก็ยังติดตามอยู่ว่า แต่ว่าคันมาแถวพัทยารอบนี้แม่นีสิไปเบิ่งอยู่ คันเพิ่นมีมาทางนี้นะพี่น้อง แต่แม่นียังอยู่นี่ อันนี้ก็จะเบิ่งกันว่าการเฮ็ดงานมันโอเคบ่ มันได้กว่าอยู่หม่องเก่าหรือเปล่า อิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้แม่นีมาซอยหมู่ซื่อๆนะพี่น้อง เพราะว่าลาวอยู่ผู้เดียว แล้วน้องอยู่หั่น หมู่เพิ่นก็มาหาพอดี ก็เลยแม่นีก็เลยได้โอกาสแวะมาตรงนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาซอยเพิ่นจักนิดนึง แล้วก็ถ้ามันโอเค หรือว่าจั่งใดก็ รายได้เฮามันโอเคก็ไปได้เด้พี่น้อง แม่นีเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าร่างกายมันดีขึ้น แต่ช่วงนั้นร่างกายบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง ก่อนหน้านี้เนาะที่อยู่นำน้องร่างกายบ่ค่อยดีอีหลี <coughs> คือว่าซุมื้อนี้เฮาได้กินยา หรือว่าเฮาควบคุมอาหาร เฮาบ่ปล่อยปละละเลยคือแต่กี้ มันอาจจะดีขึ้น แต่ว่าวันที่ 2 มิถุนายนนี่ แม่ณีก็ต้องเข้ากรุงเทพฯ เพื่อจะไปรับยาอีกเด้พี่น้อง รับยาของความดันนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าความดันเขาบ่สามารถที่สิจ่ายโดนๆ ได้ เพราะว่าความดันเฮาบ่ลด นอกจากเฮาสิควบคุมหรือลดลงมาจาก 130 หรือ 120 กว่าๆ จั่งซี้ เพิ่นก็อาจจะ 3 เดือนเด้พี่น้อง ยังไปอันนี้ 150 ลงเลยพี่น้อง ลงมื้อแรกมื้อถัดไปบ่ลงอีกคือเก่า แม่ณีก็เลยว่า โอ้ ถ้าจั่งซั้น แม่ณีก็ลองเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่พี่น้อง เปลี่ยนการกินใหม่ เปลี่ยนทุกอย่าง อยู่นี่เพิ่นยังขายอันของแห้งๆ อยู่นี่พี่น้อง ตับไก่อิหยังจั่งซี้ แม่ณีจะลองกินแบบนี้เบิ่ง แล้วไขมันมันสิลงบ่ เพราะว่าไขมันแม่ณีเกิน ปกติของคนเฮาไขมันนี่มันก็แค่ 200 แต่ของแม่ณีมัน 230 มันบ่โอเคพี่น้อง ก็เลยต้องมาลดควบคุมไขมันนำเด้พี่น้อง บัดนี้ก็เลยว่า ป๊าด มาหลายอันหลายแนวดอก คันซ่าได้ไปหาหมอเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง สุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องดูแลกันให้ถึง ให้มันดีขึ้น เพื่อจะได้มาสู้งานต่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ณีก็รู้สึกดีขึ้นอยู่ อยู่นี่ก็ดีขึ้นกว่าแต่กี้ บ่วิงบ่เวียน บ่หยังพี่น้อง ทั้งแม่ณีก็ควบคุมอาหารนำพร้อม ตามที่หมอบอกอะพี่น้อง เพื่อให้มันไขมันมันลง กินหยังก็ต้องกินแห้งๆ บ่ให้กินของทอดของหยังจั่งซี้นะพี่น้อง แม่ณีก็บ่ได้กิน แต่พยายามเน้นว่ากินน้ำหลายๆ พี่น้อง เลือดเนาะ แต่ว่าเลือดแม่ณีก็ดีเด้พี่น้อง ไตก็ดี ตอนที่หมอบอก น้ำตาลก็ดี เสียแนวเดียวน่ะ ไขมันขึ้นเกินไปนิดนึงแล้วก็ความดันเนี่ยบ่ลดเลยพี่น้อง นี่ก็ต้องกลับขึ้นมาควบคุมอาหาร มาดูแลเจ้าของขึ้นมานิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเป็นไดเนาะ สุคนสำบายดีบ่ นี่แม่ณีบ่ได้หายไปไสเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้แม่ณีนำ แม่ณีก็มาส่งข่าวว่าแม่ณีมาพัทยามาซอยหมู่พี่น้อง แล้วก็บ่ได้ไปไส ถ้าไปไสมาไสก็สิถ่ายให้เบิ่งแหละพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้อยู่ไสก็เลยมาเว้ามาบอก บางคนก็สิว่า โอ๊ย แม่ณีหายไปไสน้อ แม่นบ่ อันนี้แม่ณีมาแล้ว มาอยู่พัทยามาก็ 2 มื้อแล้วล่ะพี่น้อง ก็เลยเพิ่งจะมีโอกาสได้อัดคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังว่าไปอยู่ไสมาไสเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ลืมดอก สาวน้อยน่ะเบิ่งตลอด ติดตามตลอด น้องอุ๋งอิ๋งเป็นกำลังใจให้ตลอด ให้น้องสู้ ให้ผ่านเรื่องดราม่าไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่น้องก็ดี น้องเป็นเด็กที่มีความรับผิดชอบพี่น้อง เฮาต้องมองว่าเด็กมันมีความรับผิดชอบพี่น้อง แล้วมันดีส่ำใดแล้ว เด็กมีความรับผิดชอบอายุแค่ 16 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้น้องสู้ สู้ ก็ให้ผ่านเรื่องดราม่าไปให้ได้ ได้ยินข่าวว่าก็มี รู้สึกว่าสิมีออนไลน์เด้อพี่น้อง วันที่ 8 นี่ล่ะ 8 9 10 11 12 5 มื้อเลยพี่น้อง 360 บาท มีน้องแอม ชลธิชาพร้อมนะ มาปะทะอุ๋งอิ๋ง แล้วก็มีครูตั้ม มีพ่อไก่ มาเซอร์ไพรส์น้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นผู้ใดบ่สามารถไปเบิ่งหน้าเวทีได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์สนับสนุนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่นีก็มาเว้ามาจาสู่ฟังมา ฝรั่งยิ้มให้ แต่ก็บ่นวดจักเทื่อ <laughs> เนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ไปอยู่ไกลดอกพี่น้อง ก็อยู่ใกล้ๆ กันล่ะกับร้านเก่า มีโอกาสแม่นีก็สิไปอยู่ ไปหาน้องมันล่ะ คันน้องบ่มีหมู่อยู่ก็สิไปซอยน้องบ้างจั่งซี้นะพี่น้อง สิแล่นมานี่บ้างจั่งซี้ล่ะ ใกล้ๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะแม่นีก็ต้องมองว่าหม่องใดที่มันได้เพิ่มกันขึ้นมานิดนึง เฮาก็ต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เพื่อครอบครัวล่ะพี่น้อง เพื่อลูกเต้า หากินบ่ทันได้ได้คักปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังต้องดูแลลูกเต้ากันไป เบิ่งครอบครัว ดูแลครอบครัวแหละ แม่นีก็มีแต่ส่ำนั้นล่ะพี่น้อง บ่มีหยัง กับดูแลสุขภาพตัวเองบ้างพี่น้อง จะไปกินแบบว่าอิหยังเยอะๆ คือสมัยแต่กี้น่ะบ่ได้เด้พี่น้อง แม่นีก็ต้องควบคุมอาหาร ควบคุมทุกอย่าง การอยู่การกิน แล้วก็พฤติกรรม แล้วก็ต้องนอน ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ทุกอย่างมันถึงสิโอเคนะพี่น้อง แต่คันมาอยู่พัทยานี่รับรองลดแน่ๆ ลดพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็มีหลังบ้าน อยู่นี่บ่มักแล้วเพิ่นก็มีของแห้งๆ ขายที่เฮาบ่ต้องกินของทอดของกะทิก็เถอะ ก็เพื่อให้ไขมันมันลดแหมพี่น้อง ไขมันอยู่นี่มันเต็มที่เลยเด้ <laughs> ต้องลดต้องควบคุมซะก่อน พี่น้องก็อย่าลืมเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้แม่นีนำ ห้ามลืมกันเป็นเด็ดขาด อย่าลืม มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งเล่นอยู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ศรีสะเกษหลายงานอยู่ สองสามงานพุ้นล่ะพี่น้อง ไปให้การสนับสนุนไปทุกอย่างเนาะพี่น้อง จมูกมันนี่เบี้ยว เหมือนจมูกเบี้ยวเลยอะ แม่นบ่พี่น้อง หรือว่าเรา ไม่นะ แม่นีก็เลยมาทักทายพี่น้อง มาเว้าสู่ฟังบรรยากาศนี่พี่น้อง นี่ร้านเห็นบ่ แล้วก็เลย จั่งใดก็มาเว้ามาจาสู่พี่สู่น้องฟัง ก็เลยคิดจั่งซี้นะพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมแม่นีเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้คือเก่า มานั่งเว้านั่งคุยมาเว้ากันเรื่องน้องแม่ณีเฮ็ดตัดต่อเฮ็ดหยังบ่เป็นคือเพิ่นดอกพี่น้อง นอกจากจะเว้าสู่ฟัง นอกจากจะเว้าจะหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เว้าได้อิหยังได้ มาแบบว่าเหมือนกับเฮาว่ามาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะ มาโสกัน เรื่องว่าเฮาไปให้การสนับสนุนน้อง ไปให้กำลังใจน้อง ให้น้องสู้ ให้ผ่านดราม่าไปให้ได้เนาะพี่น้องเนาะ หนีนำไผเนาะ ผู้บ่าวฝรั่งก็ได้ <laughs> จั่งซั้นล่ะพี่น้อง คันผู้ใดไปเบิ่งน้องก็ขอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องเสมอเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง เพราะน้องเป็นเด็กเด็กเก่งอยู่แล้ว น้องเก่ง น้องคิดว่าน้องผ่านไปให้ได้ เพราะน้องสู้มาก็คักพอแฮงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย มาเว้าให้ฟังว่าเป็นจั่งใด สุขภาพ ว่ามาอยู่ไส ไปไสมาไส แต่ก็บ่ลืมเด้อพี่น้อง ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย เลิฟๆ สวัสดีจ้า